เนี่ย
ซ้อนๆกันพี่จิ๊บ
ไอโอบ
พี่จิ๊บตรงกลาง
จ๋า ความมองของกูเต็มที่เลย
อืม
มาลูก
ทีนี้
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
มันเยอะ ก็ไม่น้อย
ซ้อนได้ไหมคะ
ซ้อน
หรือว่าข้างหลังสองข้างหน้า
ซ้อน
ซ้อนไหม
แม่ไหมคะ
ถูกแล้วก็
แล้วใครพูดก็ค่อยหยบเข้ามานะคะเวลาใครพูดค่อยหยบ
อย่าไกลไปโอ๊ยโอ๊ยโดนโดน
แล้วก็จะอยู่กันจิก
เดี๋ยวพี่หลบก่อนพี่หลบก่อนขออนุญาต
ชิดกันไงให้ชิดชิด
โดนโดน
นะ
เฮ้ยเราแยกกันไม่ได้นะ เธอเราแยกกันไม่ได้นะ ของเขานะเนี่ย
อ่า
เข้าขอบโต๊ะครับ
เข้าขอบโต๊ะเลยเหรอ
ไม่หันหน้าเข้าหรือหันหลังเข้าดีครับ
อย่า
มาเลยมาเลย
หันข้างแล้วกัน
พี่จิ๊บคะเปิดตัวศิลปิน
พี่จิ๊บค่ะวันนี้เปิดตัวศิลปินใหม่
ความพิเศษที่จะได้เจอ LOVEiS ปีนี้คืออะไรคะ
ก็แน่นอนศิลปินใหม่นะครับทั้ง4ท่านนะครับกี่ท่านวะ1 2 3 4ทั้ง4ท่านนะครับก็ ทุกคนก็มีผลงานมาระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่มา LOVEiS แน่นอนก็น่าจะมีสีสันใหม่ๆนะครับแล้วก็ ทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันคือสร้างความสุขให้กับแฟนๆนะครับก็หวังว่าแฟนๆของแต่ละคนก็จะได้พออยู่ใน LOVEiS เนี่ยแน่นอนมันก็มีศิลปินท่านอื่นด้วยใช่ไหมฮะมันก็จะ cross กันไป cross กันมาอะไรเงี้ยเราก็จะรวมกันมันกว่าอะไรเงี้ยรวมกันสนุกกว่าอะไรเงี้ยนะก็หวังว่าจะเอ๊ะ
เอ๊ะคุณ
คุณว่า
พี่จิ๊บคุณนิดหน่อยนิดหน่อย
ผมอุตส่าห์โปรโมทให้พวกคุณนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ก็น่าจะได้สีสันใหม่ๆนะครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะติดตามพวกเขาต่อไปครับ
แต่ละเบอร์นี่เขา
ยังไงคะ
มีความพิเศษยังไงบ้างที่เรา
อย่างโอบเนี่ยเห็นบอกว่าไปตื้อเขามาไปยื้อไปตื้อเขามายังไงคะพี่
ไปตื้อเขามาไป กว่าเขาจะมาได้
ผมเลยอยากเปิดไลน์ให้พวกคุณอ่านเลย ว่าวันๆผมคุยอะไรกับคุณโอบเขาบ้างนะครับ
เออ
คนอะไรมันจะง้องอนได้ทุกวันทุกวี่ ถึงว่านะครับเวลาเขาอยู่กับ
อ่า
เปิดตัวค่ายวันนี้เปิด
เอ่ยชื่อได้นะคะ
อ๋อเริ่ม
ตัวค่าย
อ๋อผมเข้าใจท่านนั้นแล้วนะฮะว่าทำไม
กี่เดือนนะครับกับคุณโอบนิธิ
กว่าจะจีบคนนี้มาได้สำเร็จค่ะพี่
อันนี้พูดถึงจีบมาค่ายหรือว่าชีวิต
จีบ
คู่นะครับไม่ใช่อ๋อ
มาค่ายจีบมาเป็นศิลปินค่าย
ค่ายจิมอยู่ค่าย
โอเคโอเคโอเค
ก็นานเหมือนกันนะหลายเดือนหลายเป็นปีป่ะ
เกือบปีครับ
เกือบปีนะครับก็พยายามคุยกันมาตลอดนะครับก็สร้างความ กระหายให้เขาด้วยนะครับเพราะว่าตลอดเวลาถ้าเกิดคนตาม IG เขานะครับหรือว่าตาม IG กี่คนนะฮะก็จะเห็นว่าผม
พูดชื่อได้ค่ะคุณ
ก็จะส่งสตรอเบอรี่ส่งอะไรไปให้ ทางนู้นตลอดนะครับโดยที่ไม่ให้มันเลยนะครับ
รู้ค่ะ เออ
ก็บอกมันว่าถ้าอยากกินสตรอเบอรี่เมื่อไหร่ก็ให้มาที่ค่ายนะครับให้มาอยู่กับเรานะฮะเป็นไงฮะสตรอเบอรี่
เห็นอะไรในตัวโอบ
ผมก็ยังไม่ได้กินครับทุกวันนี้ครับ ครับผม
เห็นอะไรในตัว
ได้ไปลูกหนึ่งได้ไปลูกหนึ่ง
เห็นอะไรในตัวโอบคะถึงได้แบบอยากได้คนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากได้ขนาดนี้
ในแง่การแสดงเราเก็บไว้ก่อนนะฮะในแง่ของการเป็นศิลปินเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นชัดมากๆก็คือ ความทะเยอทะยานความตั้งใจความมุ่งมั่น แล้วก็สิ่งที่เรา commit กันไว้เบื้องต้นเนี่ยว่าเราอยากให้ไปถึงจุดไหนเนี่ยมันแสดงออกถึงความกระหายของเขาอะนะครับในแง่ของศิลปินฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเขาจะมีความพยายามอย่างสูงสุดนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาจะ provide ให้กับแฟนๆได้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างจากที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เขาร้องดีอยู่แล้วอะนะครับ
อ่า
แต่ว่าสไตล์ต่อไปที่จะเป็นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามชมกัน
งั้นขอถามโอบว่าทำไมตอนนั้นต้องคือแบบต้องตัว
แสดงว่า เล่นตัวต้องเล่นตัว
ขนาดนั้นคะขนาด
ผม
ต้องไม่
นั้น
ไม่ได้เล่นตัวคือผมก็บอกเขาว่าผมยังทำอัลบั้มของตัวเองไม่เสร็จ
ง้อ
ใช่ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเสร็จแล้วมาคุยกันเขาก็เลยแบบตีวงล้อมให้ผมเหลือแบบเล็กลงเล็กลงบีบผมเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนแบบมาถึงจุดที่ผมจะขยับไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็รัดคอผมเลยครับ
ซึ่งตอนนั้นตอน
ใช่
วิธีบีบ
ที่เรา
วิธีบีบพี่จิ๊บใช้วิธีไหนเอ่ยในการตีวงล้อมเรา
พูดดีๆพูดดีๆ
ครับผม คือเขาก็จะบอกว่าเนี่ยศิลปินค่ายผมเนี่ยก็ดูก่อนว่าทีมงานของผมแบบมีแบบทีมงานพร้อมนะคุณไม่อยากจะเข้ามาอยู่ค่ายที่มีอะไรพร้อมขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเข้ามาทุกคนก็มีการแจกของแจกกันนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบว่าผมก็
เราก็
เอาของมาล่อเรา
เลยมาเพราะอยากได้ของ
รอบ ใช่ ใช่ครับผมล้อเล่นคือจริงๆแล้วผมก็อยากมาอยู่ค่ายเขาแหละก็คือรู้สึกว่าเราอยากจะเติบโตทางการเดินทางทางด้านการเป็นศิลปินครับผมใช่เราก็น่าจะอยู่กับผู้ที่มีประสบการณ์ น่าจะดีกว่าใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นตอนที่คุณทำอัลบั้มเองตอนนั้นคุณก็ เปิดว่าคุณก็เจ็บตัวกับการที่ต้องลงทุน
ถูกครับอันเรื่องตอนนี้ให้เขาเป็นคนเจ็บตัวดีกว่า
แล้วในเมื่อ
ใช่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงทำไมถึงแบบ ตอนนั้นก็ถ้าตกปากรับคำมันก็น่าจะแบบ
เร็วมาเร็วกว่านี้ไง
อุ้ย ใช่แต่คือผมยังทำภารกิจของตัวเองไม่เสร็จครับก็คืออยากจะปิดอัลบั้มปิดแฟนมีต ให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทีมงาน LOVEiS หรือว่าทีมงาน Lido Connect ทุกๆคนก็มีส่วนช่วยที่ทำให้ผมแบบปิดแฟนมีตได้สำเร็จอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ่ะซาร่า
มือซาร่าซาร่า
ซาร่าค่ะ
จริงๆบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่ทำไมถึงจีบมาอยู่ LOVEiS เลยอ่ะ จากที่เขาอยู่มาอยู่แล้ว
ตามผมใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็ แน่นอนอยากเห็นลายเซ็นใหม่ๆของเขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คิดว่าเขาก็ค่อยๆเติบโตใช่ไหมถึงจุดหนึ่งอาจจะแบบลองเปลี่ยนวิธีการลองเปลี่ยนแนวทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่าเขาจะมี สิ่งแปลกใหม่ๆมาให้แฟนๆของเขาได้สัมผัสกันอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ความแตกต่างของซาร่ากับการ
ใช่ค่ะ
อยากอยู่มาแล้วอยู่ที่
มาแล้วมาอยู่
คือ หนู เขาเรียกว่าไงอ่ะหนูเมื่อก่อนหน้านี้หนูอยู่มาเนาะแล้วมันเป็นค่ายที่แบบอบอุ่นมากแล้วก็เป็นทีมงานที่อบอุ่นมากแล้วก็ทีเนี้ยแต่มันเป็นเขาเรียกเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามีโอกาสได้แบบรับโอกาสดีๆแบบว่า ค่ายใหญ่คือสำหรับล่า LOVEiS ถือเป็นค่ายใหญ่เนาะแล้วเราไม่เคยอยู่ค่ายใหญ่ๆวิธีการทำงานก็จะเปลี่ยนวิธีการ คือมันน่าตื่นเต้นสำหรับล่ามากเพราะว่ามันคือค่ายใหญ่เท่านั้นเองก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่น่าสนุกมากๆแล้วก็ หนูก็อยากมีลายเซ็นใหม่ของตัวเองไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า sarah salola แบบคือเรามีภาพจำประมาณหนึ่งเนาะกับ sarah salola แบบเดิมเนาะแต่ว่ากับ LOVEiS ค่ะล่าอยาก อยาก ให้สร้างภาพใหม่ให้ทุกคนได้เห็นว่าล่าทำอะไรได้อีกบ้าง กับการเป็นศิลปิน
แล้วลายเซ็นใหม่เราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
สีสัน
วางไว้หรือยัง
หนูก็พยายามทำอยู่ในทุกๆวันนี้ค่ะ เมื่อคืนก็เพิ่งไปทำเพลงมา ก็อาจจะมีความ เป็น real artist มากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะฟังยากมากขึ้นหน่อย แต่อาจจะ หนูอยากเท่อะอยากทำดนตรีแล้วมันเท่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะแต่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามแน่นอน
แสดงว่าฟังยากแต่น่าติดตาม
ค่ะ
ซึ่งแฟนเพลงเก่าๆเขาก็จะอาจจะตั้งคำถามว่าเอ้ยความยากนั้นเขาจะเข้าถึงเหมือนตอนอยู่มาไหม
กัน
หนูว่าจริง ๆ แล้วมัน ทุกวันนี้ มีความรู้สึกว่าทุกคนดูเปิดกว้างมากขึ้นนะแล้วก็ผู้ฟังเขาดูเปิดกว้างมากขึ้น รวมถึงแม้กระทั่ง แฟนคลับเราล่าคิดว่าเราทำอะไรออกมาเขาก็น่าจะ support ติดตามแน่นอนไม่ค่อยซีเรียสอะไร
อ่ะสองหนุ่ม
ลูก
ลูกครับ
ค่ะพี่จิ๊บ สองหนุ่มนี้ปิ๊งอะไรน้องคะ
ก็
ไม่ปิ๊งเลยเหรอครับพี่
คิดทำไมคิดนานจังเลยครับ
พี่กิน
มันเยอะมากคุณไม่สามารถเป็น ก็นอกจากหน้าตาอัน ดูดีของเขาแล้วนะฮะก็ แน่นอนความสามารถทางดนตรีนะครับ Rooftop ก็ได้ยินมานานมากๆแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันรู้สึกว่าเป็นเกียรตินะฮะแล้วก็ ชื่นชมเขามานานละนะครับ หวังว่าการร่วมงานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้วงการบันเทิงมันสนุกมากขึ้นนะฮะวงการศิลปินมันมีอะไรใหม่ ๆ มากขึ้น แล้วก็เห็นความตั้งใจของเขาสองคนเนี่ยนะครับ ว่าเขามี แรงบันดาลใจเขามีเพลงนำเสนอเราเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็หวังว่าเพลงที่กำลังจะปล่อยต่อไปนี้เนี่ยของเขาสองคนเนี่ยน่าจะเป็นกระแสที่ดีได้นะครับ
พี่จิ๊บมีจับเขาเปลี่ยนตรงไหนบ้างไหมคะทั้งสองหนุ่มหรือว่าก็มาแบบ ยังยึดความเป็นตัวตน
ไอ้สองตัวนี้เปลี่ยนยากนะครับ ก็
นี่เป็นตัวเลยเหรอคะ
ไม่ใช่นิสัยนะ
เขามีความเป็นตัวตัวเองสูงนะฮะแน่นอนแต่ว่าแน่นอนก็อาจจะมีขยับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้ fresh ขึ้นนะฮะให้
เพื่อพี่จิ๊บขยับได้เสมอ
ครับครับครับ
ไปขยับรถก่อนเลย
เอาเหรอพอจอดขวางอยู่เหรอ
อยู่พวกนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ ก็มีความสุขดีแล้วก็ ต้องใช้หัวคิดตลอดเวลาว่าจะตอบโต้พวกมันยังไง
สองหนุ่มบ้าง
โอกับบี
เธอมาตอบไหม
เพราะว่า
คำถามคืออะไรนะครับ
คือเหมือนเราก็เพิ่งย้ายค่ายมาใช้คำว่าย้ายค่ายแล้วกันย้ายค่ายมา
โอ้ก็เราเห็นอย่างที่ซาร่าพูดเลยครับ เราเห็น LOVEiS เป็นค่ายใหญ่ครับ เราเห็น LOVEiS เป็นค่ายใหญ่แล้วก็เป็นจักรวาลมาเวลเหมือนที่พี่โก้พูดไปเลย เราก็อยากจะ ลองแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดูบ้างนะครับ อยากมาอยู่ที่ บ้านที่เราก็มองแล้วเห็นแล้วแบบว่าโหมันน่าสนุกจังเลยอะมันมีอะไรให้ทำเต็มไปหมดเลยทีมงานก็เก่งมากเลยครับ ก็เลย แค่ผมแค่แบบพี่จี๊บบอกว่า ยังไงล่ะ แค่เนี้ยผมก็
มาเลย
เข้าไปอยู่ด้วยครับ ใช่ไหมพี่โก้
ใช่เลยครับ ทุกอย่างอย่างที่บอกถูกต้องไปหมดเลยครับ
นอนพอปะเนี่ย
ฮะ
นอนพอไหม
กี่โมงแล้วนะ
ว่าแล้ว ขอโทษนะครับไม่มีสาระเลยครับขอโทษครับ
ซึ่ง เราไม่ได้ค่ายเดิมก็คุยกันโอเคนะคะ
ความรู้สึกกับค่ายเดิมเหมือน ผมไม่เคยแต่งงานเนาะไม่เคยมีลูกมาก่อน แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ 12 ปีกับที่นู่นมันเป็นความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะครับ กับที่ค่ายเดิม
เหมือนเคยมีลูกกับที่นั่นก็คือเพลงใช่ไหม
ใช่
ก็คือเพลง
นายเข้าใจเรานายเข้าใจเรา
แล้วนี่คือไงมีเมียใหม่หรือยังไง
นี่เมียใหม่เหรอ
เฮ้ย ผมว่าไม่อยากเทียบแบบนี้แล้วไม่ดีกว่า แต่จริงๆครับก็เป็นความรู้สึกที่มันสัมพันธ์ลึกซึ้งขนาดนั้น แล้วก็แม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบไปโอ้โหเฮ้ยไม่เคยตอบเรื่องราวความรักได้ลึกซึ้งขนาดนี้เลยเนี่ย ก็รู้สึกว่า มันจบไปแต่ว่าเราก็สวยงามครับเหมือนเพลงของโอบครับ ตอนจบที่สวยงามครับ
โอ้เป็นไง
อะไรวะเนี่ย เกิดแผนเชื่อมโยง
เอามาปล่อยนี้ก็เหรอโอเค
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวใหม่
เป็นไงบ้างคะพี่จิ๊บ
เอามีคำถามเอาถามเพิ่มได้
เอาไม่เป็นไรละ
โอเคก็ ลูกสาวใหม่อีกสี่ท่านนะครับ ก็ ดีใจมากๆที่น้องๆตกปากรับคำนะครับมาอยู่ด้วย ไม่ได้ขอเฉพาะสี่ท่านนะครับ ก็ต้องไปขอถึงพ่อคุณแม่เขานะฮะแล้วก็รับปากว่าเรื่องการดูแลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า สี่คนมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน จริงๆแล้วแตกต่างกันนะฮะแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีอีกสีหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าสี่คนเนี้ย น่าจะเป็นความหวังของ LOVEiS ได้นะครับ อีกไม่นานเกินรอ
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์หรือว่าเรียกเป็นยังไง
จริงๆจริงๆตอนนี้เรียกเป็นเด็กฝึกนะฮะ ให้มาฝึกร่วมกันนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สนิทกันรู้จักกันแต่พอโตพอจะปล่อยผลงานเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเขาจะปล่อยยังไงจะปล่อยเดี่ยวปล่อยกลุ่ม
แสดงว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นทั้งสี่คนอาจจะต้อง
ยัง
แยกไปยังไง
ใช่ฮะใช่คือเหมือนรุ่นพิกซี่สมัยก่อนนะฮะพิกซี่ก็ไม่ได้ซ้อมแค่3คนพิกซี่ก็ซ้อมกับหลายๆคนเยอะๆมากๆอะไรเงี้ยนะครับทั้งในค่ายเดียวกันทั้งค่ายอื่นๆของเราอะไรเงี้ยแล้วพอโตขึ้นพอเขาเริ่มทำงานเขาก็จะแยกกันไปทำอะไรเงี้ยนะครับแต่พอทำงานไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนพอมารู้จักกันน่ะมันก็จะพี่น้องไงมันช่วยกันอะไรเงี้ยคนนี้ปล่อยเพลงคนนี้ช่วยแชร์คนนี้ช่วยไป cover อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็หวังว่าทั้งสี่คนเป็นอย่างนี้
ระยะเวลาที่วางไว้ค่ะน้องๆก็จะได้เห็นน่าจะได้เห็นผลงานน้องๆเมื่อไหร่
น่าจะไม่เกิน 18 ปีนะครับ
นานไปจิ๊บนานไปหน่อยนึง
อายุเขาถึง18ปี
อ๋อไปเขา18 ปีก่อน
ทุกคน15 16
คุณเล่น
ไปถึงเขา18 ปีพอดีใช่ไหม
ก็หวังว่าจะ เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะรู้สึกว่าเราเสียดาย energy เขาอะไรเงี้ยเราอยากได้ energy เด็กๆแบบเนี้ยนะครับที่ออกไปสู่สาธารณชน
ซึ่งแต่ละคนจะต้องมีสิ่งที่พี่ รู้สึกว่าเอ้ย
เขามี
เราวางไว้ยังไง
ของเขามี
แตกต่างกันนะครับบางคนก็อย่างที่น้องๆเขาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าบางคนก็ถนัดเรื่องร้องบางคนถนัดเรื่องเต้นบางคนถนัดเรื่อง perform อย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องปูพื้นฐานนะครับทั้งสี่ท่านเนี่ยให้ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าอย่างวันนี้เรื่องการฝึกเนี่ยเราก็ไปขอร้องทีม Lit Entertainment นะครับ ให้มาช่วยดูแลเรื่องการฝึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งไปฝึกส่งไปทำทุกอย่างแล้วก็ report กลับมาว่าตอนนี้น้องๆถึงแต่ละคนถึงไหนแล้ว ใครพร้อมมากที่สุดใครอะไรยังไงมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างขอถามพี่ยานิด
มาลูก
ว่าเจอประกันลูก
จะได้ยิน
ทั้งสี่สาวเลย
สี่สาวเลยลูก
มาลูก
เมื่อกี้พี่จิ๊บบอกว่าเราเป็นความหวังของ LOVEiS กดดันไหมพอฟังแบบนี้
เราแบกความหวังนะลูก
ต้องแบบขนลุกเลยไหม
ก็กดดันไม่กดดันเลย เพราะว่าก็เราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
เป็นยังไงบ้างคะกับการฝึก
ก็ สนุกจริงๆก็สนุกมาก เพราะว่าก็ได้ซ้อมกับเพื่อนๆก็ไม่เหงาวันนี้
อ่ะสี่สาวฝึกหนักขนาดไหนบ้างคะฝึกขนาดไหน
เอาทีละคนก็ได้ลูกจันเจ้า
ก็มีฝึกเต้นแล้วก็มีฝึกร้องค่ะควบคู่กันไปก็ จะอาจจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แบบหมายถึงว่าระดับการฝึกอาจจะเข้มข้นเรื่อย
พ่อดุไหมคะ
ๆ ไม่ดุค่ะ
พี่
พี่ชายดุไหมคะ
พี่จิ๊บใจดีมากเหมือนพ่อคนที่สองเลย
ก็จริงๆแล้วเขาฝึกแบบ มีเงื่อนไขนิดหน่อยเพราะว่าเรายังตั้งหลักว่าเรื่องเรียนสำคัญที่สุดอยู่สำหรับทั้งสี่คนนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเรียนของแต่ละคนก็อาจจะ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันมีบางคนเรียนภาคภาษาอังกฤษมีบางคนเรียนโรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหาเวลาในการฝึกค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ก็น้องๆก็พยายามมากๆให้เวลาเราเยอะมากๆอะไรเงี้ยเท่าที่เราจะทำได้ เนาะ อ่ะต่อ
ฝึกหนักไหมคะเป็นไงบ้าง
ไม่หนักค่ะ สนุกมากค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆเยอะเลย แล้วก็มีคนไปกินข้าวด้วยทุกเย็นก็คือเป็นเจ้าค่ะ เพราะหนูเหงามากปกติหนูอยู่คนเดียวหนูก็จะ alone ใช่ไหมในหนู extrovert หนูมีเพื่อนละหนูมีเพื่อนเยอะเลยใช่
Extrovert extrovert
แล้วจอ
ไม่หนักค่ะ ก็พี่จี๊บพยายามเลี่ยงช่วงวันธรรมดาให้ไปฝึกเสาร์อาทิตย์แทน
ฝากแฟนๆหน่อยลูกให้ติดตาม
ให้เราติดตามผลงานพวกหนูทั้งสี่
ริยาฝาก
ริยาก็ได้ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ให้พี่ๆนะรับชม
คุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจด้วยวันนี้ คุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจด้วยรู้สึกไหมหรือว่าตื่นเต้นกว่าเดิม
รู้สึกปกติเลยค่ะ เพราะว่าปกติก็ร้องเต้น
พี่จิ๊บ
ฝาก
ฝาก
นี่เลย
ผลงานของเราทั้งหมด
คนกลับเข้ามาเข้าเฟรมค่ะ
โอเคอ่ะกลับเข้าเฟรม
คนกลับเข้ามาเข้า
ก็ ฝากนะครับเป็นแฟนๆนะครับพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เราตั้งใจทุกงานอยู่แล้วนะครับ ตั้งใจทุกผลงานอยู่แล้ว ทั้งสี่ท่านที่เป็นศิลปินใหม่เนี่ยก็เขามีความตั้งใจมีความกระหายที่จะเซิร์ฟ แฟนๆนะครับ เราหวังว่าการที่เขามาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ แล้วก็เราหวังว่าจะทำให้แฟนๆทุกคนมีความสุขมากขึ้นนะครับ ส่วนทั้งสี่เด็กๆจิ๋วๆทั้งสี่คนนะครับ ผมชอบเรียกเขาว่าแก๊งลูกเป็ดนะครับ ก็ แน่นอนเด็กๆสี่คนนี้มีทักษะบางอย่างนะครับ มีความน่าสนใจบางอย่าง เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดเผยออกมานะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะตามเชียร์ทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เฉพาะทั้ง 8 ท่านนี้นะฮะศิลปินทุกคนทุกชีวิตในบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็น LOVEiS หรือว่าจะเป็นค่ายย่อยๆของเราทุกค่ายเนี่ยแน่นอนเรามีความ อยากจะสร้างผลงานนะครับ สร้างศิลปะขึ้นมานะครับ ในแง่ของดนตรี ก็ฝากทุกคนนะครับ ให้ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เสิร์ฟภาพหน่อย
เสิร์ฟภาพครอบครัวหน่อยค่ะ
เป็นคนจาก
มีเก้าอี้นั่งไหมฮะพี่จิ๊บนั่งเหมือนเลย
นี่นะหนึ่งสองสาม
จิ๊บก่อน
ข้างหลังเลยค่ะ